สวัสดีครับ วันนี้ จะมาสอน ใช้ Visual Studio Code เพื่อเขียนแบบ เพื่อทำ add-on บนโปรแกรม
Oh.
Blender นะครับ โดย Visual Studio นี้มาช่วยยังไง คือช่วยให้เราเขียนโค้ด
Oh, I do.
แล้วก็ ให้มันรันเข้าไปใน Blender แบบ ทุกครั้งที่เรากด reload อย่างเงี้ย มันก็จะเข้าไปทำงานแบบทันทีใน Blender ให้เราสามารถเช็คดูได้เรื่อยๆเลย เอ่อ
What I am.
อย่างแรกคือ ให้เราเช็ค ผมใช้ Blender สี่จุดศูนย์ นะครับ เราสามารถโหลดใน Steam ก็ได้ หรือเราสามารถโหลดในที่ ในเว็บของเขาก็ได้เว็บ dev เขียนว่า Blender Dev เนี่ยเข้าไปโหลดในนี้ก็ได้
No, but I am happy.
เราก็ไปที่ Builds แล้วก็จะมีเวอร์ชันต่างๆ ถ้าอยากดูก็กด All ตรง เนี่ยก็จะมีหลายๆเวอร์ชัน แต่ผมใช้เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ เวอร์ชันที่ได้จาก Steam
Are you so around here?
พอเรามี Blender แล้วก็ ให้โหลด
I'm
พิมพ์คำว่า Visual Studio ก็เฉยๆก็ได้ ไม่ต้องมีคำว่าโค้ดก็ได้ แล้วก็โหลดตัวนี้มา
That's
และทีนี้ลองเปิดเช็ค Blender เราด้วย ว่า มันรองรับ Python ตัวไหนบ้าง เช่นผมก็เข้ามา พิมพ์อ่ามาเช็คตรงนี้ ไปที่ Scripting แล้วก็มาเช็คดู Python เนี่ยสามจุดหนึ่ง อ่าสามจุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งสาม ทีนี้ให้เราไปที่ Python ไปที่
Australia I'm
อ่า
here on
Chrome
holiday.
Python อ่ะลองไปที่ตรงนี้ ดาวน์โหลด เอาเราหาเวอร์ชันที่ต่ำกว่า สามจุดหนึ่ง เนี่ยมันจะมีเวอร์ชันต่างๆที่อยู่ในนี้
No,
เนี่ยเราสามารถโหลดผ่านตรงนี้ได้เลย
I'm just here on
ทีนี้
holiday.
พอเราโหลดแล้วเราติดตั้งเสร็จแล้วให้เรากด Windows R หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ Windows พิมพ์ก็ได้ Windows แล้ว Command เช็คใน Command ดู เขียนว่า Python
Yes, welcome is
เออ ผมพิมพ์ผิดหรือเปล่า
Yes, welcome to
จริงด้วย เนี่ย Python ผม ผมลงเป็น สามจุดหนึ่งหนึ่งจุดแปด เลย บางทีมันก็ไม่ได้ บางทีมันก็ ต้องเป็นต่ำกว่า สามจุดหนึ่งศูนย์ อย่างเงี้ย แต่อ่ะถ้าใช้แบบนี้ไปก่อนก็ได้
We better
ลองโหลดดูครับ ถ้าไม่ได้ก็ให้เราย้อนกลับไปเป็น สามจุดหนึ่งศูนย์ ทีนี้พอเราโหลดมาแล้วเราติดตั้งแล้วทีนี้
Yeah, you better get going.
ให้เรามาที่ Visual Studio ที่เรา อ่ะตัวนี้นะครับ แล้วก็
Yeah, yeah,
มาที่ตรงนี้ก่อน ให้เราติดตั้ง สิ่งที่เราต้องติดตั้งคือ
yeah.
Blender Development เนี่ยผมผมกด install ไปแล้ว ให้เรา search คำว่า Blender แล้วก็คำว่า Python Python นี่ผมก็
You
install ไปแล้ว
is
ตัวนี้ด้วยละกัน ผมจำไม่ได้ว่าตัวนี้จำเป็นหรือเปล่า
say.
ทีนี้
Yeah, you too.
เวลาเราเขียน อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาว่ากัน ทีนี้ให้เรา
They say.
พอเราติดตั้งพวกนี้เสร็จแล้ว เราจะใช้ ChatGPT ในการเขียนโค้ดเนาะ ผมก็ไม่ได้เก่งโค้ดมาก ทีนี้ ChatGPT ตัวนี้ Blender โอเค ที่อยู่โค้ดของเราก็ให้มาที่
This was the
Drive C User อันนี้ชื่อเครื่องนะ แล้วก็ไปที่ App Data สังเกตดูโฟลเดอร์มันจะเป็นดูแบบจืดๆกว่าเพื่อน สมมติถ้าคนที่ไม่เจอคำว่า App Data ให้มาที่ View อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ มาที่ตรงไหนเอ่ย
You too, Sally.
อืมเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้
You too funny. You too silly.
เอ๊ะผมจำไม่ได้ว่า มันจะใส่ view ยังไง
Sure.
มันจะ view ส่วนที่หายไปได้ยังไง Review page เหรอ ไม่ใช่
Catch you later.
Option หรือเปล่าอ้าวก็ไม่ใช่ เฮ้ย หน้าตามันเปลี่ยนจากเดิม โอเค เป็น folder option นะครับ ไปที่จุดสามจุดแล้วก็ option แล้วก็มาที่ view แล้วก็มาติ๊กโชว์ตรงเนี้ย show hidden file แล้วก็ folder and driver พอเราติ๊กมันก็จะสามารถเจอคำว่า app data ได้ พอเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ roaming แล้วก็ foundation Blender Foundation Blender เราจะใช้ สี่จุดศูนย์ นะเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ script add-on ทีนี้ให้เราสร้างโฟลเดอร์ที่เป็นชื่อของ add-on เราคนเดียว ผมชื่อว่า sn ไนน์ tool อ่ะชื่อ general general โอเค เราจะเขียนเป็น Python ใช่ไหม ผมก็สร้างเป็นอันนี้ขึ้นมาง่ายๆ เป็นแค่ notepad เฉยๆนี่แหละ underscore สอง t init underscore สอง t มันจะเป็นไฟล์เริ่มต้นที่มันจะดึง ผมนี่คือไฟล์เริ่มต้นของ Blender แต่มันเป็น txt ใช่ไหมให้ผมเราบอกเป็น py สกุล type เป็น py ถ้าสงสัยว่าบางคนมันไม่โชว์ type ข้างหลังให้เรามาที่เดิม option แล้วก็ view เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ที่ถ้าติ๊กออกสมมติถ้าผมติ๊กไว้ สังเกตว่านามสกุลมันจะหายไปใช่ไหมแล้วถ้าผมติ๊กใส่ไอ้ type มันก็จะกลับมาให้เราสามารถพิมพ์ได้ ทีนี้ให้เรากลับมาที่โฟลเดอร์ แล้วลากโฟลเดอร์นี้ไปใส่ในไอเนี่ยที่เราเปิดไว้อยู่ปุ๊บอ่ะเอาใหม่ ผมลากใหม่นะอ่ะลากให้ ดู
You to meet you, Peter.
ลากมาใส่ตรงนี้ มันก็จะรันให้ โอเค มันก็จะเป็นไฟล์เปล่าๆ อย่างเงี้ย
P
ทีนี้
A
เราจะให้ Blender ทำให้ add-on เรา
E
สามารถ install ได้ แล้วก็มี
E in
มีชื่อคนทำเวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ย create Python for Blender
No
bl
have
underscore info พิมพ์แค่นี้ก่อน เนี่ยเขาก็จะสร้างแบบเป็นชื่อพื้นฐาน อันนี้เราก็ค่อยเปลี่ยนชื่อชื่อ add-on ของเรา อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน
No Australia have
เอามาใส่ก่อน
take on holiday.
ทีนี้ผมเปลี่ยนชื่อว่า เอ่อ sn
No
nine general gen general general ชื่อคนทำก็
Lee
Sunny ก็ได้ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ หรือ อ่ะ แล้วแต่ใครจะตั้งเนาะ ผมเซฟทีนี้ เราจะทำยังไงให้มันรันเข้าไปใน Blender อย่างหนึ่งที่เราต้องติดตั้งนะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเขียนให้มันสร้าง
But that is
สามารถให้มันมีปุ่ม มีปุ่มในนี้ and create create อันนี้พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะ create a new button สร้างปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่ม on panel toolbar tab
You too.
ผมให้มันสร้างปุ่มขึ้นมาก่อนหนึ่งปุ่มเห็นมันจะสร้างปุ่มขึ้นมาให้ โอเค นี่ผมก็ copy ไปเลย สร้างปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่มชื่อว่า my button
Me too.
คลิกปุ่มแล้วคลิกโอเค แล้วเราก็ enter ลงมาข้างหนึ่งเอาโค้ดมาวางลงสำหรับคนที่ติดตั้งครั้งแรก มันจะ error เดี๋ยวให้ผม view นี่นะตรงนี้กด terminal ตรงนี้มันก็จะขึ้น terminal มาอันหนึ่งนะ ทีนี้สำหรับคนที่เพิ่งลงไอเนี่ยครั้งแรก มันจะ error โค้ดบรรทัดนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันไม่รู้จัก bpy ซึ่งเราต้อง fake มันขึ้นมา วิธีการ fake ให้เราไป search search บนนี้ Blender อ่าไม่ใช่ Visual สิ Visual Studio อ่า Fake bpy search คำนี้แล้วกดเข้าไปบน GitHub แล้วทีนี้ กดตรง Fake bpy module เนี่ยเขาจะบอกว่า Fake bpy module เขาจะบอก install install by package อ่าเนี่ยเรา copy install pack ตัวนี้มาเลย ก๊อปมา แล้วก็มาวางลงตรง terminal ตรงนี้ วางลงแล้วก็กด enter มันจะ install เพื่อแก้ตรงนี้ให้เรา ซึ่งเครื่องผมน่าจะ install ไปแล้ว already certified โอเค ถ้าคนที่ยังไม่เคยลง มันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์ install แป๊บเดียว พอ install เสร็จแล้ว ทีนี้เราต้องการให้รันตัวนี้เข้าไปใน Blender ใช่ไหม ให้เรากด Ctrl Shift P มันจะขึ้นมาว่าให้เรา run script select manage Blender start นะผมลองกด Blender start แล้วก็กดคำว่า choose a new Blender มันจะให้เลือกไฟล์ Blender ที่เราลงก็คือที่อยู่ของ Blender นะเนาะ แต่ผมเนี่ยเลือกไว้แล้ว เนี่ย อันนี้เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ มันอยู่ที่ไหนอย่างเช่น เราไปเช็คดูที่อยู่ของ Blender เรา ผมเช็คใน Stream นะ Stream ที่ผมลงไว้ Stream แล้วก็ไปที่ Setting อืม browse local file ก็จะได้ตัวนี้มาให้ผมก๊อปไม่ใช่เราก็ก๊อปลิงก์กันมา ถ้าคนไม่ใช่ Stream ก็ตามไปอยู่ตาม Open Local File นะ ทีนี้ก็มาที่นี่เหมือนเดิม Control Shift P เอ่อ Start แล้วก็ Choose a new Blender แล้วผมก็วางลิงก์ลงแล้วก็ Enter แล้วผมก็มาเลือก Blender ตัวเนี้ยอันจริงๆผมเลือกไปแล้ว ผมไม่ add เพิ่มแล้วกัน กดแล้วกดไปเลย แต่เดี๋ยวผม cancel นะ ทีนี้ พอเราได้ไฟล์ Blender นั้นมาแล้ว ให้เรากด Ctrl Shift P ใหม่อีกรอบหนึ่ง ให้เรากด run Python file in terminal หรือเปล่าอ่ะผมลองกดก่อนอ่าอันนี้ยังไม่ใช่หรือเปล่า Control Control Shift P ใหม่ เอ Control Shift P run script start อ๋อ เนี่ยมันจะขึ้นแบบเนี้ย พอเราเลือก Blender แล้ว อย่างเช่น ไฟล์ที่ผมเลือกคือตัวนี้ ผมกดปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมปิด ผมปิด Blender ก่อน Control Shift P แต่ผมตั้งเป็นคีย์ลัดแล้วนะ ไอ้คำว่า start เนี่ยเห็นไหม Control Shift S อ่า ถ้าผมวิธีการตั้ง Control Shift P นะ ให้เราเห็นไหมมันมีคำว่า เอ่อ start ใช่ไหม ให้เรากดตัวเนี้ย แล้วเราก็คลิกตรงเนี้ยแล้วก็กดคีย์ลัดที่เราต้องการกด อ่าเดี๋ยวผม จริงๆผมสร้างไปแล้วมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้ก็ผมก็กด Ctrl Shift S ที่ผมสร้างแล้วก็เปิด Blender ไฟล์ เนี่ยมันก็จะเปิด Blender ที่เราลิงก์ไว้ให้อัตโนมัติเลย พอเปิดเสร็จแล้ว Add-on เราชื่ออะไรเอ่อเอ๊ะทำไมไม่ขึ้นเดี๋ยวอ๋อ นี่ไง category มันมันเป็น tool มันอยู่ใน tool เราตั้งชื่อใหม่เลยดีกว่า uh, S N ไนน์ tool ตั้งชื่อนี่แหละ ไม่ต้องเป็น general ก็ได้ แล้ววิธี reload Control Shift R เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวซึ่ง Control Shift R เป็นคีย์ลัดหรือเปล่า ผมตั้งไว้ run script Control Shift R อ่ะสมมติถ้ากด run script เฉยๆถ้า Control Shift R มันคือ อ่านี่มันมันจะเป็นการ reload น่าจะ มันจะมีคำว่า reload เนี่ย Control Shift P พิมพ์คำว่า reload ดู reload reload add-on นี่ไง อ่า พิมพ์คำว่า reload แล้วก็ reload add-on ให้เราตั้งเป็นคีย์ไปตั้งคีย์ลัด ตรงนี้ ผมก็ตั้งเป็น Control Shift R เนี่ย มันก็จะสมมติถ้ามันไม่มี error มันจะเป็นตัวหนังสือแบบเนี้ย แล้วทีนี้ให้เราข้ามไปดู Blender ว่านี่ไงมาแล้ว my button ทีนี้เราจะลองให้มันทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งอ่า my button มันชื่อ my button ใช่ไหม เราก็อาจจะตั้งชื่อชื่อมันใหม่หน่อย uh, create box ใส่ไอคอนด้วย เดี๋ยวเราไปเลือกไอคอน วิธีการเลือกไอคอนใน Blender นะ ให้มาที่ scripting เดี๋ยวมันจะมีคำว่า icon viewer ถ้าบางคนอาจจะไม่เจอปุ่มเนี้ย วิธีการกด เอฟ สี่ แล้วก็ไปที่ preference และเราให้ search หาคำว่าไอคอนตรง add-on นะ เปิด add-on แล้วก็ icon มันจะเจอคำว่า development icon viewer ให้เราติ๊กเปิดมันแล้วปุ่มนี้มันจะขึ้นมาเองอัตโนมัติ คลิกผมต้องการให้สร้างกล่องแล้วกันเนี่ยคลิกใส่มันก็จะได้ชื่อนี้มา กรอบชื่อมา ผม copy แล้วนะ กลับมาตรงนี้ ทีนี้ก็ใส่ไอคอนเท่ากับก็นี่เขียนแบบนี้ ทีนี้เราลองกด reload ดู Control Shift R เรากลับไปที่ Blender ดู กลับมาตรงนี้ นี่ไง มันก็จะมีไอคอนเพิ่มขึ้นตรงนี้แล้ว ตอนนี้คลิกก็จะมีปริ้นแค่คำว่า click บอกว่าปุ่มกดแล้ว เราจะเป็นภาษาไทยก็ได้ นี่สิ่งที่มัน debug ออกไป ที่มันปริ้นออกไป ทีนี้เราต้องการให้ตรงเนี้ยสร้างกล่องขึ้นมาใช่ไหมเอาแค่สร้างกล่องก็พอละก็ ChatGPT เนี่ยแหละ ผมลองภาษาไทยนะ เมื่อกดปุ่มแล้วต้องการให้สร้างกล่อง ขึ้นมาอ้าวขั้นมา ขึ้นมาหนึ่งกล่อง ง่ายๆเลย โดยการ random เอ่อเอ้ยเดี๋ยว random อย่าเพิ่ง random ดีกว่า แค่นี้ก็พอ เรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ฟังก์ชันข้างใน เราก็เอาแค่ อันนี้มันยังเป็นชื่อเดิม เราไม่ต้องสนใจ เราจะเอาแค่ นี่ไง ประโยคนี้ แล้วก็ return ผมเอาแค่นี้มา แล้วก็กลับไปที่ เอ่อกลับไปที่นี้ อันนี้เราเก็บ debug ไว้ วาง อ่า return ลบไป เพราะว่ามีแหละ Control Shift R เนี่ย ถ้าไม่มี error อ่ะ สมมติถ้ามี error นะ ถ้าผมใส่ J อ่ากดเนี่ย แค่นี้ก็ได้ Shift R เนี่ย มันก็ขึ้น error แบบนี้ว่า อันนี้คืออะไร Control Shift R ใหม่ ไปที่ Blender นี่ไง ทีนี้ตอนนี้สร้างปุ่ม อ่า My Panel แต่จะ My Panel ก็เปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการเลย เนี่ย My Panel ตรงเนี้ย ผมเอาเป็นชื่อเดียวกันเลยแล้วกัน Save อืม โอเค Ctrl Shift R แล้วก็มาดู มันก็จะนี่ไง เป็นชื่อนี้สร้างปกทีนี้ผมไม่มั่นใจว่าถ้าเราปิดตัวนี้ไป แล้วสคริปต์เรามันจะยังอยู่ไหมอ่ะ ปิดปุ๊บ Blender มันจะปิดตามไปอัตโนมัติ เพราะว่ามันถูกเปิดโดย อ่า Visual Studio อ่า สมมุติถ้าผมเปิดขึ้นมา โดยไม่ใช้ Visual Studio สคริปต์เรามันจะยังอยู่ไหม ไม่อยู่ ให้เรากด เอฟ สี่ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในนี้นะ แล้วก็หาคำว่าสคริปต์เรามันชื่ออะไร เอส เอ็น ใช่ไหม เอส เอ็น นี่ไง ทุกสิ่งที่เราสร้างไว้ชื่ออ่า description เราไม่ได้เขียนเนาะ เนี่ยชื่อ Sunny ก็คือไอ้ตรงโค้ดนั่นเอง อ่ะผมเปิดได้นะ แต่ แต่เรายังไม่ได้ลิงก์มันเนาะ เนี่ยมันชื่อ เอส เอ็น ไนน์ General by Sunny เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ Blender สองจุดแปด description เราจะจะใส่ก็ใส่ไปได้ category object อันนี้มาที่ Blender ถ้าเรากดติ๊กเปิดปึ๊บ อันนี้คือมันจะโดนฝังไว้เลย เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ทุกครั้งที่เราปิดแล้วเปิด Blender ใหม่ มันก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเราต้องการลบมันออกก็ง่ายๆ ก็แค่กด remove ออกไป ทำไมถึง remove ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันยังโดนเรียกใช้งานอยู่ ผมก็ปิดไป แล้วก็ลอง remove ใหม่อีกที เนี่ยหายไปแล้ว มันก็จะโดนลบออกไปจากใน ในไอในไหนนะ ใน ในนี้ด้วย มันก็จะว่างเปล่า ไม่มีโค้ด ไม่มีอะไรเลย โอเคครับ วิธีการใช้ Visual Visual Studio ลิงก์กับ Blender ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ